ก็สวัสดีเพื่อนๆรอบเย็น นะครับ รอบบรรยากาศชิวๆเขาเรียกว่ารอบบรรยากาศที่ เขาเรียกว่าอะไรต้องดื่มนิดๆหน่อยๆ <laughs> นะครับ โอเค เข้าเรื่องเข้าราวเดี๋ยวหาว่านอกเรื่องนอกราว นะครับ ก็วันนี้นะครับ ผมครูเอ็มนะครับคนเดิมนะครับอาจารย์สุรศักดิ์เชื้อฉายร้านเอ็มอิเล็กทรอนิกส์ตำบลด่านทับตะโกอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีวันนี้นะครับ ผมก็จะมาทดสอบสินค้าก่อนส่งให้กับลูกค้านะครับเหมือนเดิมๆนะครับเหมือนคลิปอื่นๆเหมือนคลิปที่ผ่านมานะครับแต่ตัวนี้นะครับเป็นสินค้าที่ ยังไม่เคยลงคลิปเลยนะครับ เป็นไซส์ใหญ่นะครับยังมีใหญ่กว่านี้อีกนะ <laughs> ยังมีใหญ่กว่านี้อีกนะครับก็พูดถึงเจ้าตัวนี้นะครับที่เห็นเลยนะครับเป็นตู้ลำโพงบลูทูธนะครับตัวนี้เป็นรุ่นที่มี แบตเตอรี่ภายในนะครับคือชาร์จแบตเตอรี่และ ยกออกไปใช้งานนอกสถานที่ได้นะครับแต่ตัวนี้นะครับจัดตามงบของลูกค้า งบลูกค้าค่อนข้างจะบางนะครับก็เลยต้อง จัดเป็นลำโพง10 นิ้วนะครับ10 นิ้วแต่เป็น10 นิ้วบ้านนะครับ10 นิ้วบ้านทั่วๆไปเป็นดอกยี่ห้อเบสนะครับ800 วัตต์ โอเคถ้ามีเสียงรบกวนยังไงขอประทานอภัยนะครับช่วงเย็นๆก็จะมีมอเตอร์ไซค์แป๊ดกระบะโป๊ดนะครับว่าไม่ได้นะครับผมก็โป๊ดเหมือนกันนะครับ <laughs> กระบะผมก็ท่อลั่นเหมือนกันนะครับแต่มอเตอร์ไซค์ผมไม่ลั่นมอเตอร์ไซค์ผมเดิมๆนะครับโอเคนอกเรื่องนอกราวนอกเรื่องนอกราว <laughs> มาพูดถึงตู้ตัวนี้ก่อนดีกว่าเอาให้จบให้จบนะจะได้อินกับมันจะได้อินอะไรจะได้อินนะครับโอเคนะถ้าพูดผิดบ้างพลั้งไปอย่างไรก็ขอประทานอภัยแล้วกันถ้าพูด ตกไปตรงไหนก็ขออภัยไว้ได้ขออภัยไว้ด้วยนะครับนะเห็นไหมแค่พูดปุ๊บก็ตกแล้ว <laughs> ขออภัยไว้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวหาว่า อาจารย์เอ็มพูดอะไรลิ้นพันไปพันกันมาฟังไม่รู้เรื่องนะครับนะ จริงๆมันก็สมควรที่จะหลอนอยู่เพราะว่าตอนทำคลิปทีไรมันก็จะมีเสียงรบกวนไงตอนเสียงรบกวนมาผมไม่ได้เตรียมการพูดอะ แบบว่าไม่ได้มีสคริปต์นะมันก็จะหลุดๆมั่งนิดๆหน่อยๆนะอย่าว่ากันอย่าว่ากันโอเคเข้าเรื่องเข้าราวเข้าเรื่องเข้าราว ตู้ลำโพงลูกนี้นะครับเป็นตู้ลำโพงบลูทูธนะครับอีกรอบนะอีกรอบหนึ่งเป็นตู้ลำโพงบลูทูธนะครับที่มีแบตเตอรี่ภายในตัว นะครับ ตัวนี้เป็นงานตามงบของลูกค้าเช่นกันนะครับงบค่อนข้างจะบางนิดหน่อยครับก็เลยจัดเป็นดอกลำโพง10 นิ้วบ้านธรรมดาไปให้นะครับแต่เสียงแหลมก็เป็นเสียงแหลมจาน4 นิ้วของรถยนต์นะครับอยู่เหมือนเดิมนะครับถ้างบสูงอีกสักนิดนึงนะครับก็จะลงเป็นดอกรถยนต์ให้มันจะได้นุ่มลึกกว่านี้อีกหน่อยนึงนะครับเสียงเบสจะได้แบบนุ่มลึกแบบลึกๆนะครับ ลึกลึกเนี่ยเน้นๆลึกๆอีกหน่อยนึงนะครับ แต่ตัวนี้ถามว่าได้ไหมก็ได้นะครับ แต่ว่ามันลึกมากไม่ได้ เพราะว่าลำโพงบ้านมันเป็นแนวแบบแน่นๆแรงๆนะครับ จะให้นุ่มลึกเหมือนรถยนต์มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว แต่มันก็ทำได้ในระดับหนึ่งนะครับ ถึงได้แต่ก็ไม่ได้มากเหมือนรถยนต์อยู่แล้วต้องพูดอย่างนี้นะครับ โอเคนะ ตัวตู้ขนาดตู้ก็ความสูงอยู่ที่40เซนนะครับ40เซนนะครับแหมเห็นไหมลิ้นมันชอบจะกัดกับฟัน <laughs> นะครับ โอเคนะครับ ความสูงอยู่ที่40เซนความกว้างอยู่ที่40แล้วก็ความลึกอยู่ที่40เซนนะครับ ยุบหน้าไปแค่1นิ้วนะครับอธิบายให้ชัดเจน เดี๋ยวก็มี FC ถามมาอาจารย์อธิบายมันชัดเจนหน่อยผมจะก๊อปตู้ไปตีสั่งงั้นสั่งงั้น <laughs> สั่งงั้นนะครับ ส่วนช่องลมนะครับ ขอไม่บอกนะครับว่าขนาดเท่าไหร่นะครับ แต่ความลึกของช่องลมอยู่ที่ครึ่งตู้นะครับ นะก็คืออันนี้ขอสงวนไว้นิดหน่อยนะครับ ผมคำนวณตามปริมาตรของดอกแล้วก็ตู้นะครับ ช่องลมก็ตามที่เห็นเอาคร่าวๆไว้คร่าวๆไว้ ใครจะไปตีเหมือนผมก็ได้นะครับ แต่ผมขอไม่บอกขนาดดีกว่านะครับ แต่ผมบอกไว้ความลึกครึ่งตู้นะโอเค ความลึกครึ่งตู้นะครับโอเค เรื่องตู้ลำโพงก็จบแล้วนะครับ ด้านหลังไม่มีอะไรนะครับ ด้านหลังไม่มีวงจรฝังนะครับ คือทุกอย่างอยู่ด้านหน้าหมดเลย จะเป็นวงจรเป็นดอกลำโพง เป็นที่ชาร์จแบตเตอรี่ก็อยู่ด้านหน้านะครับ อ่ะ ส่วน วงจรเราพูดถึงวงจรก่อนนะครับ วงจรที่ใช้เป็น Class AB นะครับ วงจรนี้มี step up ในตัวนะครับ ไฟเลี้ยงวงจรอยู่ที่ประมาณบวกลบกาว 40 เลยนะครับ 40 0 40 นะที่เขาเรียกกันบวก 40 ลบ 40 นะครับ ไฟบวกลบกาวไฟ 3 เส้นนะครับ หรือว่าไฟ 3 สาย นะครับ แล้วถามว่าเอ้ยแล้วแบตเตอรี่มันจะทำไฟ 3 สายได้ยังไงอะไรยังไงนะครับ ก็จะอธิบายลงไปที่แบตเตอรี่ก่อนนะครับ แบตเตอรี่ที่ผมใช้เป็นแบตเตอรี่ของเวฟนะครับ แบต 5 แอมป์ของเวฟนะครับจำนวน 2 ก้อนนะครับ เอามาขนานกันเพื่อให้แอมป์ได้ 10 แอมป์นะครับ และจากแบตเตอรี่ก็ขึ้นมาที่วงจรนะครับ วงจรมันจะมี step up นะครับ แปลงจาก DC บวกกับลบของแบตเตอรี่นะครับ ให้เป็นไฟบวกลบกาว 40 0 40 ก็คือไฟบวก 40 ไฟลบ 40 นะครับ แล้วก็มีกาวนะครับเข้าใจเนาะนะ <laughs> โอเค แล้วก็ส่วนวงจรนะครับฟังก์ชันของวงจรก็ง่ายๆนะครับ มี pre-tone นะครับ มี volume แล้วก็มีปรับเบส ปรับกลาง ปรับแหลมนะครับ เห็น3 volume ล่างป่ะเล็กๆหน่อยนะครับผมไม่ได้ดึงตู้เข้ามาใกล้ๆ ก็ขอประทานอภัยด้วยแล้วกันนะครับ มี volume ปรับเบส ปรับแหลมนะครับ แล้วก็สวิตช์ปิดเปิดเห็นไหม วงจรก็มี เป็นวงจรแบบว่าครบถ้วนเลย มีบลูทูธนะครับ มี AUX input นะครับ แล้วก็มีแฟลชไดรฟ์นะครับ แฮะแฮะ อะไรวะ มีอะไรกัน มีอะไรกัน อ๋อนึกว่ามีอะไรกัน <laughs> อ่ะแฟลชไดรฟ์แล้วก็มี SD card นะครับ นะแล้วก็มีปุ่มนะครับเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาแล้วก็กด stop กดอะไรนะแล้วกดหยุดนะครับ แล้วก็เปลี่ยนโหมดไอตัวเปลี่ยนโหมดคือเราต้องกดตัว play ค้างไว้ มันจะเปลี่ยนโหมดเป็น FM นะครับนะรุ่นนี้มี FM นะเก็บไว้ฟังห่วยด้วย <laughs> มี FM นะครับมีสัญญาณ AUX นะครับคือสัญญาณ Input นั่นแหละ Audio Input นะครับแล้วก็เป็นแฟลชไดรฟ์แล้วก็บลูทูธนะครับแล้วกดแชร์เอามันก็จะเปลี่ยนนะครับนะอันนี้พูดถึงวงจรนะอธิบายการทำงานของวงจรแล้วนะก็คือเดี๋ยว FC เพื่อนๆด้วยถามมาว่าเฮ้ยอาจารย์แบตเตอรี่มันจะเป็นไฟบวกลบกาวได้ไงแบตเตอรี่มันแค่2สายมันมีบวกกับลบมันจะเป็นบวกลบกาวได้ไงมีไฟบวกไฟลบได้ไงนะครับเดี๋ยวจะงงกันนะครับคือวงจรที่ฝังไปนะครับจะคล้ายๆวงจรของ power ยนต์นะครับที่มี step up นะครับคือเข้าไฟแบตเนี่ยแหละบวกกับลบเนี่ยแหละมันก็จะเข้าชุด step up นะครับแปลงเป็นไฟบวกลบกาวนะครับบวกเท่าไหร่อ่ะลบเท่าไหร่ก็ว่านไปนะครับอยู่ที่สเปคของตัว power นะครับ แล้วก็เข้าไปเลี้ยงวงจรตามปกตินะครับ <laughs> เท่านี้นะครับ ถ้าเทียบเป็นไฟแล้ว เทียบไฟบวกไฟลบแล้วตกเกือบ80 โวลต์นะครับนะตกเกือบ80 โวลต์เลยเป็นคลาส AB นะครับ โอเคเรื่องวงจรก็อาจจะละเอียดอาจจะละเอียดนะครับก็ไม่มากไม่น้อยก็ถือว่าพอรู้เรื่อง <laughs> รู้ราวนะครับส่วนตัวตู้ก็บอกขนาดแล้วส่วนตัวดอกก็เป็นดอกบ้านนะครับตัวนี้สามารถเปลี่ยนดอกนะถ้าลูกค้ามีดอกลำโพงที่เป็นดอกรถยนต์นะครับถอดดอกออกได้เลยนะถอดดอกบ้านออกได้เลยแล้วก็เอาดอกรถยนต์ใส่เลยแต่ตัวนี้นะครับตู้ตัวนี้ผมเจาะรูไว้นะครับสำหรับโครงปั๊มนะครับ ก็คือถ้าลูกค้าถอดดอกตัวนี้ออกนะครับสามารถเอาดอกรถยนต์โครงปั๊มมาใส่ได้ก็ได้แนวเสียงที่นุ่มลึกลูกใหญ่ โตขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะครับเยอะเลยนะพูดถึงเยอะเลยตัวนี้ผมเจาะสำหรับโครงปั๊มไว้รถยนต์ที่ใส่ก็จะเป็นโครงปั๊มนะแต่ถ้าเป็นโครงหล่อนะครับลูกค้าคงจะต้องใช้เครื่องมือในการคว้านรูเพื่อจะเอาโครงหล่อใส่นะครับ โอเค เสร็จแล้วสงสัยไหมครับไอ้รูข้างล่างนั่นรูอะไรไม่ใช่รูไม้นะ ไอ้รูข้างล่างวงจรนั่นน่ะไอ้รูข้างล่างวงจรนั้นเป็นรูเสียบสายชาร์จนะครับเดี๋ยวผมหยิบหม้อชาร์จให้ดู นะครับแป๊บนึง โอเคนะครับอันเนี้ยหม้อชาร์จมันจะเป็นลักษณะนี้นะครับตัวนี้เป็นเขาเรียกว่าหม้อชาร์จอัจฉริยะ <laughs> ในเว็บไซต์มีเขียนไว้นะครับในเว็บไซต์เขียนไว้หม้อชาร์จอัจฉริยะคือเต็มมาตัดอัตโนมัติแล้วก็สามารถฟื้นฟูแบตเตอรี่ได้นะครับหม้อชาร์จตัวนี้มันดีอย่างนี้คือมันชาร์จแล้วมันเต็มตอนเต็มมันก็ตัดอัตโนมัตินะครับถ้าแบตเริ่มเสื่อมนะครับเราสามารถเปลี่ยนโหมดเป็นฟื้นฟูแบตเตอรี่ได้นะคือแบตเตอรี่ที่ผมใส่ในตู้นั้นไม่ใช่แบตลิเธียมไอออนนะ เป็นแบตเตอรี่รถมอเตอร์ไซค์นะครับ12 โวลต์ 5 แอมป์จำนวน2ลูกนะครับขนานกันนะครับไม่ใช่อนุกรมกันนะถ้าอนุกรมจะเป็น24นะครับขนานกันไว้นะครับ ก็เพื่อแบตเสื่อมแบตเก็บไฟไม่อยู่ก็ ใช้การฟื้นฟูได้นะครับฟื้นฟูแบตเตอรี่ได้นะครับ สงสัยรูไหมไอ้รูนู้นนะครับ รูนั้นไม่ใช่รูไว้เสียบไมค์ร้องเพลงนะครับเป็นรูสำหรับชาร์จแบตเตอรี่นะครับเนื่องด้วยจากว่าไอ้หม้อรุ่นนี้นะครับตอนเราสั่งมานะครับมันจะเป็นปากคีบ ดำกับแดงนะครับคือให้เราคีบแบตว่างั้นดีกว่าผมก็เลย จะทำยังไงดีนะให้มันเสียบชาร์จได้นะครับผมว่าจะหาเต้าชาร์จที่มัน ดูเหมือนเต้าชาร์จหน่อยไปเจอเต้าชาร์จรูเล็กๆอ่ะไอ้รู เป็นรู5มิลป่ะ รู5มิลหรือ6มิลเนี่ยรู5มิล6มิลอ่ะ มันไม่แข็งแรงทนทานอ่ะก็คือ ตอนเราเสียบไปแล้วเกิดกระแสของแบตเตอรี่มันสูงนะครับมันสามารถละลายรูนั้นได้เลยนะครับผมก็เลยเอา jack phone นะครับมาทำเป็นรูชาร์จซะเลยนะครับนะ เอา jack phone ตัวเมียนะครับฝังในตู้แล้วก็เชื่อมต่อลงที่แบตเตอรี่ส่วนไอ้ตัวนี้นะครับตัวหม้อชาร์จก็ใส่ jack phone เลยตัวผู้นะครับเสียบโป๊ะชาร์จเลยนะครับนะ คือมัน service ง่ายนะครับถ้า รูชาร์จนั้นเสียเราสามารถซื้อตามร้านอิเล็กทรอนิกส์เปลี่ยนได้นะครับเปลี่ยนได้ง่ายๆเลยเพราะว่ามันเป็น jack phone ตัวเมียนะครับส่วนไอ้ตัวเนี้ยถ้าเกิดหักหรือหลุดยังไงนะมันสามารถถอดได้มันถอดหัวออกมาได้แล้วเปลี่ยนได้ ก็คือมันเป็น jack phone ของไม้นะครับของไม้คือจะซื้ออย่างดีอย่างถูกก็เปลี่ยนได้หมดนะครับคือมัน service ง่ายนะครับ <laughs> เดี๋ยวลูกค้าหาว่าโอ้อาจารย์ทำแม่งไม่มีบริการหลังการขายหรือไงวะมีนะครับ <laughs> ง่ายๆคือมีนะแจ้งเลยนะครับก็บริการหลังการขายก็คือผมสำหรับลูกค้าคุยกันนะครับลูกค้ามีปัญหาก็จะโทรตามเบอร์หน้าตู้ที่ติดมาแหละมาคุยกันว่าเป็นอย่างไรนะครับ จริงๆแล้วคือทำไว้เพื่อให้ service แบบว่าลูกค้าจะไม่ต้องส่งตู้มาสมมติมีปัญหานิดหน่อยเนี่ยอาจารย์รูชาร์จเนี่ยคือทำเองได้นะครับหรือให้ร้านแถวๆนั้นทำได้ไม่ต้องส่งตู้กลับมาค่าส่งมันแพง แจ็คเสียบ30 บาท25 บาท30 บาท ค่าส่งเท่าไหร่อ่ะค่าส่งก็100 200แล้วยิ่งเจอตู้หนักๆเข้าไปก็เกือบ300จริงไหม <laughs> นะครับอ่ะโอเคผมอธิบายไปประมาณ10 ถึง 11 นาทีก็คงจะพอเข้าใจอ่ะโอเคต่อจากนี้เราก็จะมา ฟังเสียงกันนะครับว่า เสียงออกมาจะเป็นแนวไหนนะครับถ้าเป็นรถยนต์เราก็รู้อยู่นะว่ามันจะนุ่มลึกแต่นี้ดอกบ้านนะครับเป็นดอกบ้านคือดอกลำโพงบ้านทั่วไปนะครับถ้ากลางแจ้งจะเป็นขอบแข็งนะครับขอบแข็งคือขอบแข็งมันจะโอ้เข้าใจเลยมันจะตักตักตักแหละ <laughs> นะครับอันนี้เป็นดอกลำโพงบ้านขอบอ่อนนะครับ อ่ะ จัดไปนะครับเดี๋ยวลองเสียงให้ฟังกันเดี๋ยวผมขออนุญาตหยิบโทรศัพท์หน่อยอาจจะบังหน้ากล้องไงก็ขอประทานอภัยแล้วกันนะ โอเค ผมใช้ iPhone 5 นะครับ5ธรรมดานะครับนะ iPhone 5 ธรรมดา จะเทสกับตู้ลูกนี้นะครับขออนุญาตเชื่อมต่อกันสักนิดนึงแล้วกันนะ
牙连接成功。
อะไรนะ อะไรนะพูดอะไรไม่ยิน ขออนุญาตใช้ซาวทดสอบแล้วกันนะครับไม่อยากให้มีเรื่องลิขสิทธิ์ตามมานะครับ ลิขสิทธิ์ตามมาผมไม่อยากไปลบคลิปแล้วทำใหม่นะครับ เอาไกลๆหน่อยนะครับ เอาไกลจากตู้สักนิดหนึ่งเพื่อเห็นมุมกว้างแล้วก็ระยะของเสียงนะครับว่าไกลขนาดไหนนะครับ อ่ะโอเค จากหน้าตู้มาตรงนี้ประมาณ3เมตรนะครับ ง่ายๆนะครับให้ไกลๆหน่อยนะครับ <laughs>
DJ Rock
DJ รุดฟอร์ทีม DJ รุดฟอร์ทีม
โอ้ดังดี
Two, three,
<laughs> อ้าว พอ นะ โอเค นะครับนะวิธีชาร์จต่อด้วยวิธีชาร์จแบตนะครับ ไอ้ยะนะครับไหนว่าปลั๊กไฟเฮ้ยปลั๊กไฟเสร็จยัง เอามาให้หน่อย โอเค เสียบชาร์จ เดี๋ยวเสียบชาร์จให้ดูนะครับว่า เป็นอย่างไรนะครับ โอเคถ้ามีเสียงรบกวนอย่างไร ก็ขอทานอภัยไว้แล้วกันนะครับเพราะว่า ช่วงนี้อากาศกำลังดี อากาศที่จะป้า ได้อยู่แล้ว <laughs> เฮ้ยอย่าว่าไปนะครับก็เหมือนกันทุกคนนั่นแหละผมอ่ะ <laughs> ไม่ทุกคนดีกว่าเดี๋ยวมีปัญหาอีก มาปลั๊ก โอเคนะครับปลั๊กไฟช่างดูดิโอ้ยทุเรศจริงๆ นะ เสียบปลั๊ก เห็นไหมชาร์จแล้วนะครับ นี่ครับ เอามั่วแล้วป๊าด ตอนเสียบชาร์จมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยครับผมนะอันนี้แบตมันชาร์จไว้เต็มแล้วนะครับ มันก็ที่เปิดไปก็เห็นปะจากกระพริบก็คือ จะเต็มแล้วแหละเห็นปะ มันกระพริบแป๊บแป๊บแป๊บเนี่ยตอนชาร์จขึ้นนี้ถ้าเปลี่ยนโหมดจะเป็นฟื้นฟูนะครับ นะอันนี้เราชาร์จไว้ก็คือ เปิดไปยังไม่ทันลดนะครับก็คือว่ามัน ก็จะเต็มแล้วอะ <laughs> เปิดไปนิดเดียวเองนะครับมันเต็มอยู่แล้วนะครับ นะ เอาประมาณนี้ว่าสั้นประมาณนี้นะครับ <laughs> โอเคนะครับเพื่อนๆนะ ก็ ผมครูเอ็มนะครับอาจารย์สุรศักดิ์เจือชัยนะครับร้าน M Electronic นะครับตำบลด่านทับตะโกอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีนะครับ โอเคก็ฝากกันไว้อีกคลิปหนึ่งนะครับสำหรับตู้บลูทูธที่มีแบตเตอรี่ในตัวนะครับตัวนี้ใบใหญ่นะครับ10 นิ้วนะครับใหญ่อยู่เหมือนกันนะครับยังมีใหญ่กว่านี้นะครับใหญ่กว่านี้อีกนะครับก็12 12นะครับเดี๋ยวทำคลิปต่อไปนะครับ15นะครับโอ้โหใหญ่ครับไปใหญ่18อีกโอ้โหตู้บลูทูธนี้จะเอาขนาดนั้นเลยเหรอ <laughs> คิดเอาง่ายๆนะครับตู้บลูทูธนะครับที่ผมทำอยู่นะครับคือ ทำตามสั่งว่าสั้น <laughs> ทำตามสั่งของลูกค้าตามงบของลูกค้านะครับก็ที่ทำอยู่ตัวนู้นนะครับตัวนู้นเป็นดอก5นิ้วนะครับตีว่า6นิ้วอ่ะมันรวมขอบ6นิ้วนะครับ ตัวนู้นดอกตีว่าดอก5จุดอะไร5.25นะครับแล้วก็ขยับขึ้นไป6นะครับก็จะตู้เท่ากันนั่นแหละตู้ขนาดเท่าลูกนู้นนะครับเท่ากันวงจรตัวเดียวกันแต่แค่ขยับดอกเพราะว่า มันยังเหลือพื้นที่อีกนิดหนึ่งอยู่แล้วที่สำหรับใส่ดอก6ได้นะถ้า6นิ้วก็จะเป็นตู้ขนาดนู้นนะครับ5นิ้ว6นิ้วนะครับจะเป็นขนาดนั้นหมดเลย power ตัวเดียวกันนะครับนะ power ก็อาจจะฝังไว้ที่200วัตต์นะครับตัวนู้นนะ ส่วนตัวใหญ่นะครับตัวใหญ่นี้ power นะครับ อยู่ตามสเปคดอกเลยนะครับ power ถ้าดอกสเปคสูงก็ใส่วัตต์สูง ดอกสเปคต่ำก็ใส่วัตต์ต่ำนะครับ ยิ่งวัตต์สูง ยิ่งดอกใหญ่แบตเตอรี่ก็ต้องเยอะตามนะครับ อย่างที่เห็นนี้คือ 10 นิ้วนะครับ 10 นิ้วผมใส่แบตเตอรี่ 5 แอมป์ของเวฟไว้ 2 ก้อนนะครับนะถ้าเป็นรถยนต์อาจจะต้อง 3 ก้อนนะครับ <laughs> ส่วนกำลังขับของ power นะครับ ก็ขึ้นไปตัวนี้ 400 วัตต์นะครับนะตัวนี้ฝังไว้ 400 นะครับ ถ้ากำลังวัตต์สูงขึ้นก็ต้องฝังขึ้นอีกนะครับ จะเป็น 500 600 800 1,000 วัตต์นะครับ แบตเตอรี่นะครับ ก็ต้องใส่เยอะตามนะครับ ก็ถ้าเป็นแบตเตอรี่ลูกใหญ่มากนะครับ ผมก็จะเล่นลูกใหญ่ไปเลย อย่างเช่น เล่นแบต12 แอมป์ไปเลย ประมาณนี้นะครับ 12 แอมป์หรือ 18 แอมป์ไปเลยนะครับ มีบอกก็ไม่รู้ 18 แอมป์จำไม่ได้ แต่จำได้ว่าแบตมี 12 แอมป์มี 7 แอมป์กับ 12 แอมป์ที่รู้ๆอยู่เป็นแบต UPS นะครับนะตอนแรกก็กะว่าจะใส่แบต UPS นะครับ แต่ว่าลองใช้แบตเตอรี่เวฟดูนะครับ แบตเตอรี่เวฟแบต 5 แอมป์2ลูกเป็น 10 แอมป์นะครับ ราคาก็ save กว่าแบต UPS 200 อ่ะ <laughs> 200 เลยถึง 200 บาทเลยนะครับ แบต UPS นะครับ 12 โวลต์ 7 แอมป์มันตกลูกก็700 กว่า 700 กว่าบาทที่ผมซื้ออย่างดีนะ ก็ไม่ถึงว่าดังดีอะถือว่าธรรมดาแล้วกัน แบตเวฟลูกละ320 บาท <laughs> 2 ลูก600 กว่าบาทเห็นปะถูกกว่านะครับ ถูกกว่าประมาณเกือบเกือบร้อยว่างั้นดีกว่า ถูกกว่าเกือบเกือบร้อยนะครับ แต่ได้แอมป์ที่เยอะกว่าต้องลองดูครับอันนี้ลองดูนะครับ ก็ผมก็จะทดลองเทียบเรื่องแบตเตอรี่นะครับ อยู่นะครับว่าจะเล่นแบตรถมอเตอร์ไซค์หรือเล่นแบต UPS ดีนะครับ ตัวไหนจ่ายกระแสดีกว่า ตัวไหนดีกว่าอะไรยังไงนะครับ ตกไหมตกไม่ตกอะไรประมาณนี้ แต่ที่รู้ๆแบตเตอรี่เวฟอ่ะมันเป็นแบตเตอรี่ที่ใช้กับสตาร์ทมือ เราอัดเนี่ยคือค่า CTA น่าจะสูงกว่านะครับ ค่า CTA น่าจะได้เยอะกว่าแบต UPS UPS คือมันแค่จ่ายสำรองไฟนิดๆหน่อยๆนะครับ คือไม่ได้กระชากอะไรมากมายนะครับ ผมคิดในใจว่าแบตเตอรี่รถมอไซค์เนี่ยค่า CTA น่าจะสูงกว่า แล้วก็อัตราการกระชากน่าจะดีกว่า คือตอนเราอัดเนี่ยมันจะไม่ตกประมาณนั้น ประมาณนั้น คือคิดเล่นๆประมาณนั้นนะครับ <laughs> โอเคนะฝากกันไว้นะครับ อันนี้ท้ายคลิปนะครับนิดๆหน่อยๆนะครับโอเคฝากกันไว้27 นาทีแล้วกัน โอเค วันนี้นะครับ ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีจ้ะ จุ๊บจุ๊บ